สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ พี่ดรแต๋วจะมาเล่าความฝันของป้าสังวาลย์อ่าเมื่อกี้พูดผิดนะคะ ที่บอกว่าเป็นความฝันของยายบินเดี่ยว ยายบินเดี่ยวก็มีหน่อยหนึ่งนะ ยายบินเดี่ยวก็มี แต่เอาของป้าสังป้าสังวาลย์เนี่ยมากหน่อยนะคะ เพราะว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ หวยหวยเรื่องหวยที่เป็นของครูปรีชานะคะ ลองมาฟังความฝันของป้าสังวาลย์กันนะ ความจริงนะอ่าฝันนะเขาก็จะเลือกคนเขาก็จะเลือกให้ใครฝันใช่ไหมอ่าป้าสังวาลย์เนี่ยก็ก็สมควร <laughs> สมควรที่จะต้องฝันนะคะ เพราะว่าป้าสังวาลย์ก็คือชื่อสมเด็จย่าสมเด็จย่าชื่อ หม่อมสังวาลย์อ่าหม่อมสังวาลย์นะคะ สมเด็จย่าเนี่ยแม่ฟ้าหลวงเนี่ยอืมแล้วก็จะฝันของป้าสังวาลย์เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ วันพยาบาลอ่าวันพยาบาลนะ ลองมาฟังความฝันของป้าสังวาลย์กันเนาะ
ฝันขึ้นเมื่อคืนนี่ฝันว่า ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนเนาะ
ครับ
จ้าไปโรงเรียนบัดนี้ ครูใหญ่ก็เลยว่า ป้าป้าป้าอยากหูได้หวยบ่นั่นไปเอาหมองโรงเรียนเก่าที่เพิ่นห้างนั่นที่เพิ่นมางออกโรงเรียนเก่าเนาะแต่กี้ก็
ครับ
เจ้ามาท่านบ่โรงเรียนสองสัตว์
บ่
ค่ะ
อ๋อท่านท่านอยู่โรงเรียนสองสันนั้นมาท่านอยู่
บัดนี้พวกมันกินเพิ่นได้มางออก
ครับ
ครูก็เลยว่าป้าป้าเพิ่นก็เอาเหล็กแซวๆอยู่หมองโรงเรียนเก่านั่น
อืม
ก็เลยป้าก็เลยย่างไปก็เห็นคนหลาย เขาเจ้าก็ว่าป้านั่นล่ะถึงเลขดุเทื่อละสิบเทื่อละร้อยเทื่อละห้าสิบมาเบิ่งให้แน่หมู่ก็นั่งอยู่หั่นน่ะเต็มอยู่
อืม ครับ ครับ
จักคนเฮาจักว่าคนผีเด้อเด้อนั่งเต็มอยู่
อืม
วันนี้ป้าก็เบิ่งไปเบิ่งมา ว่า เห็น เห็นเลขเจ็ด เห็นหน่วยเลขเจ็ดแล้วแต่ลูก พี่น้องสิคิดเอาเด้อเห็นเลขเจ็ด
เอา
เบิ่งไปอีกมันเป็นเจ็ดสองได้เจ็ดสอง
เจ็ดสองเห็นอยู่น้ำหยังนั่น
จ้ะ อยู่ใน ขอนไม้เก่าๆโรงเรียนล่ะหมู่พวก
สอนใหม่เก่าๆ อืม
ไม้โรงเรียนนี่ล่ะ
ครับ
จ้ะมันเป็นไม้เก่าๆนี่ล่ะ
เห็นเจ็ดสอง
จ้ะ
ตัวเดียวนี่นะ
จ้ะ
ห่วย
เห็นตัวเดียว
อืมไปเอาถึงหมองเนาะไปเอาโรงเรียน
ไปเอาอยู่โรงเรียน <laughs> แต่ว่าครูใหญ่สามสี่เคยมาเป็นพระโอประท่านมีครูตายเด้อตายอยู่องค์คนหนึ่ง
อ๋อ
ต้นละล่ะ ก็เลยว่าได้แล้วก็เลยบอกหมู่พวกพวกคนว่าป้าเห็นอีหลีบ่เห็นนั่นเด้นั่นเด้ก็เลยคนนั้นแม่นแม่นเพิ่นนะ
ครับ
แม่นล่ะนี่เลขเจ็ดสองก็เลยบอกกันจังซี่ก็เลยมาเฮือนจ้ามาบ้านมาเฮือนบัดนี้มาเลยจักว่าท่าน
ครับ ครับ
จักสวนหนึงแล้วมาฮอดเฮือนหลังนั้น กะเพิ่นป่วยอยู่ มีคนเผาเต็มเพิ่นว่าเอิ้นไปอีกละป้าป้าป้าเพิ่นว่ามามามาซอยกันเบิ่งคนป่วยแน่นี่เพิ่นว่าบ่มีไผเผาเลยลูกหลานเพิ่นก็บ่ทันมา
อืม
ไปเบิ่งก็ไปเลี้ยวเบิ่งเออเพิ่นก็ป่วยเอ้าคนนี้คือตายไปแล้วจังได๋จังสิว่าป่วยป้าก็เลยว่าสิเนาะ
ครับ
วันนี้เราก็ดิ้นไปดิ้นมาตกเตียงคนป่วยน่ะ
อืม
นี่ก็เลยพากันไปโจมแล้วขึ้นมา เราเลยว่าว่าขอบคุณหลายๆเด้อลูกหลานซื้อเอาหาสงนี่ล่ะป้าได้สองอย่างเลย
<laughs> โอ้ย
อีหลี
แต่ก็มาโชคดีไปฝันคืนเดียวได้สองเลขวันนี้นี่
ซื้อเด้อสองอย่างพุ่นว่ะ
อ่า ห้าสอง
วันนี้ก็ หาสอง
ครับ
ก็เลยเอ้ย แม่นบ่หรอแม่นบ่หรอผีผู้นั้นก็จำไว้เด้อผู้นี้ก็ว่าจำไว้เด้อ ก็เลยเอาเราขึ้นเตียง
อืม
เอาขึ้นเตียง
คนคนในบ้านเฮานี่มันบ่
คนในบ้านเฮาเท่ามันตกวัดน่ะงานเรา
ไอ้ผู้นี้นี่คือเราตายไปแล้วนี่
ตายไปแล้ว คนนี้ตายไปแล้วแต่จังไดฝันว่าเราบ่ทันตายแล้วเรากลับมาบอกเลขบ่
อืม อ๋อ จักแล้วเพิ่นว่าเสือเด้อหาสองเอ่อหาสอง
อืม จ้ะเสือเด้อหาสอง
เอ่ อบ้านเลขที่เราเท่าไหร่ก่อน
ไม่ได้ก็บ่ฮู้แล้วบ้านเลขที่เนาะก็ความฝันน่ะป้าเพิ่นบอกหาสอง
ครับ ครับ
ตื่นขึ้นมา ก็ย่างมาเออว่าขอบคุณเด้อเลยว่า
อืม
ตื่นขึ้นมาก็เลยมาเฮือน มาสะดุดตื่นมาสะดุดตกใจพ่อใหญ่ขาปีน่ะ จังได้จัง ย่างมาได้แล้วตื่นตื่นขึ้นมาก็เลยมาถามมาเว้าสู่พี่น้องฟัง
ครับ
บัดนี้พี่น้องก็ว่าเอ้า หาสองมันบ้านเลขที่เล่าได้ผัดว่าอีกเหมือนตื่นขึ้นืมาโซกัน
อ ม ครับ
ขอบคุณป้าสังวาลย์ขอบคุณบ่าวทีมากนะคะ ที่เล่าความฝันดีๆให้ฟังนะคะ ความฝันของป้าสังวาลย์ก็คือว่า อ่าเท่าที่พอจะจำได้ พอที่ฟังได้นะคะ เพราะว่าเป็นภาษาอีสาน เพื่อนๆที่เป็นคนอีสานก็มาเล่าให้ฟังด้วยนะว่าอ่าคุณป้าสังวาลย์พูดอะไรบ้างนะ พี่ดรแต๋วฟังมาได้ว่าอ่าเหมือนกับว่าไปโรงเรียนเก่า แล้วคุณครูพออ่าอะไรนะครูใหญ่ครูใหญ่บอกว่าอยากได้เลขไหมอยากถูกหวยไหมก็ไป ไปไปโรงเรียนอ่ะเขาเรียกไปดูที่ไม้ <laughs> ไม่รู้ละก็คือเหมือนกับไปดูที่ไม้เก่าๆเป็นขอนไม้ก็จะเห็นเลขนะ เห็นเลขเป็นเลขเจ็ดแล้วก็มองไปมองไปเป็นเลขสองก็ได้เป็นเจ็ดสองอ่าแล้วเหมือนตรงนั้นนะมีคนเยอะเลยอ่ะมีคนเยอะนะแล้วเพราะว่า ไม่รู้ละเขาไปกันทำอะไรกันไม่รู้ที่โรงเรียนนะเนาะ แล้ว โรงเรียนเก่านั้นนะมันเป็นปลวกกินพอปลวกกิน ปลวกก็คือแปดนะก็เห็นเลขที่ขอนไม้ก็คือเจ็ดสองอ่าแล้วก็เหมือนว่าไปที่ไปที่บ้านไปบ้านของใครสักคนนึงอะแล้ว เขาก็บอกว่าให้มาช่วยกันดูคนป่วยอ่าคนป่วยนะ ให้มาช่วยกันดูคนป่วย ปรากฏว่าคนป่วยเนี่ยก็ดิ้นไปดิ้นมาตกเตียง แล้วก็ช่วยกันยกขึ้น อ่า ช่วยกันยกขึ้นเนาะ แล้วเขาก็บอกว่า เฮ้ย คนเนี้ยตายแล้วนะ เขาเป็นคุณยายไง เป็นคุณยายที่อายุแปดสิบเอ็ดเขาตายแล้วนะ แต่ในฝันน่ะไม่ได้ตาย อ่า แบบนั้น แล้วคุณยายที่เป็นคนป่วยเนี่ยก็บอกว่าซื้อเอาเด้อห้าสอง แล้วก็ขอบคุณหลานๆเด้อ ซื้อไว้เด้อห้าสอง แบบนั้นนะใครที่เป็นคนอีสานก็มาเล่าความฝันให้ด้วยนะ แต่พี่ดร.แต๋วเอาแค่นี้แหละ ให้รู้คร่าวๆ แล้วก็มีคนบอกว่าจำไว้เด้อ จำไว้เด้อ อ่า ความฝันก็มีแค่นี้ก็คือมันเป็น เหมือนเป็นเรื่องต่อจาก อ่า เป็นเรื่องต่อจาก ความฝันของเมื่อกี้เนี่ย ของลุงจ่อย อ่า เพราะว่าใช้เลขเดียวกัน ใช้เลขเดียวกัน เพราะว่าในฝันเนี่ย ในฝันที่จะเห็นขอนไม้เก่าๆเนาะ ก็จะเห็นเลขเจ็ดสอง เห็นเลขเจ็ดสอง เห็นเลขเจ็ดสอง แต่ไม่มีเลขหก อ่า นะ มันเหมือนเลขเจ็ดสอง เพราะว่าอันนี้ของพ่อจ่อย ของลุงจ่อย ของลุงจ่อยก็คือห้าสามสาม แล้วก็ของป้าสังวาลบอกว่าเจ็ดสอง อ่า แล้วก็เนี่ยมันเคยหวย เคยออกแบบนี้ไว้เนาะ เราก็คิดว่ามันน่าจะใช่เลขประมาณนี้แหละ อ่า แล้วทีนี้ทำเลข เลข เลขห้าสองเนี่ย ห้าสอง หมายความว่าเลขห้าสองอ่ะมันก็มีความหมายหลายอย่างนะ เลขห้าสองหมายถึงเรื่องของพ่อขุนรามคำแหงก็ได้นะคะ เพราะว่าพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยพระองค์ สวรรคต อ่า สวรรคตนะคะ อายุห้าสิบสองปี อายุห้าสิบสองปี แล้วขอนไม้เนี่ยอาจจะหมายถึงหลักศิลาจารึกก็ได้นะ ที่พ่อขุนรามคำแหงอ่ะประดิษฐ์อักษรไทยนะ พศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก หนึ่งแปดสองหก ที่ ที่พวกเราได้นะ อันเนี้ยเกี่ยวกับอักษรได้นะคะ เกี่ยวกับอักษรไทยได้ หนึ่งแปดสองหก แล้ว เนี่ยอันนี้จะหมายถึงพ่อขุนรามคำแหงได้เลยนะ เพราะได้เลยได้เลย แล้วที่บอกว่า ที่บอกว่า ให้ไปโรงเรียนเก่า โรงเรียน โรงเรียนเก่าก็ต้องเป็นโรงเรียนประถมนะ ประถมก็คือจะเกี่ยวกับรัชกาลที่หก เนี่ย อันเนี้ย ตรงเลขที่หายไปเนี่ย เลขที่หายไปคือเลขหกนะ เพราะว่าโรงเรียนประถมไง เนี่ย เนี่ยเลข เลขที่หายไปคือตรงนี้คือเลขหกนะ เดี๋ยวใส่ก็ได้ ใส่ก็ได้ ที่เขาบอกว่าทำไมจึงจะต้องเป็นเลขหก แล้วก็เป็นโรงเรียนประถม ก็เนื่องจากว่าพอ พอไปอีก อีกสักประเดี๋ยวเนี่ย เขาก็ไปพยาบาลไง อ่า พยาบาล ไปดูพยาบาล ไปช่วยกันปฐมพยาบาลคนป่วย อันเนี้ยคือแต่ละคนเนี่ยไม่ได้เป็นพยาบาลไง ไม่ได้เป็นพยาบาล เขาก็เลยต้องเป็นพยายาม <laughs> ถ้าวันพยาบาลแห่งชาตินะ อ่า หมายถึงสมเด็จย่า สมเด็จย่าเนี่ย วันพยาบาลแห่งชาติก็คือ ยี่สิบเอ็ด ตุลา แต่คนเนี่ยคุณป้าสังวาลคนเนี้ยนะ เขาก็ชื่อสังวาลเหมือนสมเด็จย่าเลยนะ อ่า เหมือนสมเด็จย่าก็คือถ้าสมเด็จย่าเนี่ยจะ ประสูติวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาแต่ถ้าคนเนี้ยเป็นป้าสังวาลเนี่ย ไม่รู้ไม่รู้เกิดวันที่เท่าไหร่แต่ชื่อเดียวกับอ่าสมเด็จย่าแม่ฟ้าหลวงนะคะก็พยายามอ่า พยายามนะไม่ใช่พยาบาลพยายามจะช่วยกันรักษาพยาบาลอ่าช่วยกันดูแลคนป่วยคนนี้นะเนี่ยอันเนี้ยแบบเหมือน เหมือนตายไปแล้วอะตายไปแล้วก็คือตายไปแล้วก็คือเนี่ยเนี่ยเลขเดียวกันเลยนะเลขสิบแปดเนี่ยคุณยายคนเนี้ยอายุอายุสิบอายุแปดแปดสิบเอ็ดเนี่ยคุณยายคนเนี้ยนะที่ตายไปจริงๆนะอายุแปดสิบเอ็ดแล้วก็เห็นไหมเขาฟื้นเขาฟื้นขึ้นมาฟื้นขึ้นมาเหมือนกับเป็นสมเด็จย่าไงที่สวรรคตวันที่สิบแปดนะเห็นไหมจะมีเลขตรงข้ามกันคือแปดสิบเอ็ดกับสิบแปดอันนี้ตายอันนี้ฟื้นอ่าตายแล้วก็ฟื้นตายแล้วฟื้นขึ้นมาแล้วเขาบอกให้จำไว้เด้อจำไว้เด้อก็คือจะยังจำได้ไหม ถึงใคร คนหนึ่งโรงเรียนโรงเรียนก็ต้องครูปรีชาอ่าโรงเรียนนั่นก็คือครูครูปรีชานะคะแล้ววันครูวันครูก็คือวันที่สิบหก วันครูก็คือวันที่สิบหกถ้า ถ้าตรงนี้ถ้าตรงนี้ที่เราจะต้องเป็น แปดสองหกข้างล่างจะต้องเป็นสองหนึ่งน่าจะเป็นสองหนึ่งได้เพราะว่าวันครูก็คือวันที่สิบหกใช่ไหมอ่าวันที่สิบหกวันครูเนี่ยวันครูนะ มันจะต้องมีเลขแบบเนี้ยมันจะต้องเป็นเลขแบบเนี้ย ตรงตรงโรงเรียนเนี่ยก็คือรัชกาลที่หกหมายถึงว่าวันประถมศึกษาแห่งชาติวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนของทุกปีห้าสองสองห้าเนี่ยก็คือเกี่ยวกับรัชกาลที่หกเกี่ยวกับวันประถมศึกษาแล้วพระองค์นะคะรัชกาลที่หกเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่หนึ่งมกราคมสองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่สวรรคตวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกาเนี่ยเดือนหวยที่จะออกเนี่ยเดือนที่หวยจะออกเนี่ยก็คือวันที่หนึ่งพฤศจิกาเนาะก็แต่ละคนก็จะฝันที่เกี่ยวกับโรงเรียนอ่ะครูปรีชาอย่างนั้นนะแล้วคุณครูก็คือวันที่สิบหกนะโรงเรียนประถมเขาหมายถึงรัชกาลที่หกก็คือสวรรคตวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนสองพันสี่ร้อยหกสิบแปดที่พี่ดร.แต๋วบอกว่า เอ่อหกสองแปด แปดสองหกก็คือตรงนี้แหละค่ะแล้วพระราชบัญญัติประถมศึกษาฉบับแรกก็คือสองสี่เจ็ดแปดอ่าสองสี่เจ็ดแปดนะฉบับแรกเลยนะแต่ยกเลิกไปตั้งแต่ตอนไหนแต่ไหนละแล้วทีนี้การที่ฟื้นหรือฟื้นกันเนี่ยฟื้นเนี่ยก็อาจจะหมายถึงเรื่องของรัชกาลที่สิบก็คือเราจะสืบสานรักษาต่อยอดอ่าในการที่พระองค์เนี่ย เขาเรียกว่าปฐมบรมราชโองการปฐมบรมราชโองการในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกที่เป็นพระมหากษัตริย์นะคะเป็นพระมหากษัตริย์วันที่สี่พฤษภาคมสองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยอ่าก็คือว่านี่ไงเลขหกสองเลขหกสองสองหกอยู่ตรงนี้นะคะก็คือว่าเกี่ยวกับปฐมเนี่ยก็คืออาจจะหมายถึง พระปฐมบรมราชโองการของในหลวงรัชกาลที่สิบอ่าหรือไม่ก็ขอนไม้ขอนไม้เก่าๆก็อาจจะที่เป็นเลขเจ็ดสิบสองเนี่ย เลขที่หายไปก็คือเลขหกเพราะว่า <laughs> เลขที่หายไปคือเลขหกเพราะว่ารัชกาลที่หกจะเกี่ยวกับประถมศึกษาแล้วคนฝันเนี่ยก็คือป้าสังวาลเนี่ยก็ไปโรงเรียนเก่าไงโรงเรียนเก่าก็ต้องประถมใช่ไหมล่ะอ่าก็คือสรุปแล้วนะเลขสองหนึ่งหนึ่งสองก็ยังเลขเป็นเลขที่น่าใช้อยู่นะคะเนื่องจากว่า เนื่องจากว่าตอนเนี้ยที่มีคนเขาพยาบาลเขาพยายามพยายามจะพยาบาลอ่าพยายามจะพยาบาลก็หมายความว่าสมเด็จย่าเนี่ยเป็น เป็นเรื่องของ อ่าอะไรอะผอสวจะเกี่ยวกับผอสวก็คือจะเกี่ยวกับคุณหมอจะเกี่ยวกับคุณหมอนะคะอาสาสมัครแบบนั้นนะคะอาสาสมัครก็วันพยาบาลแห่งชาติอ่ายี่สิบเอ็ดตุลาคมของทุกปีนะคะแล้วก็ ตอนนั้นอะ พูดถึงสมเด็จย่าเนาะสมเด็จย่าที่วันที่สิบแปดเนี่ยก็มีอาการวิกฤตนะคะพระอาการวิกฤตจนกระทั่งเวลาเวลานะคะอ่ายี่สิบเอ็ดนาฬิกาจุดหนึ่งเจ็ด ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ดเนี่ยก็เสด็จสวรรคตวันที่ยี่สิบแปดนะพระชนมายุเก้าสิบสี่พรรษานี่คือสมเด็จย่านะคะสมเด็จย่าวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาเนี่ยที่ทำให้พวกเราฝันกันนะจะต้องเกี่ยวกับเลขยี่สิบเอ็ดถ้าไม่ยี่สิบเอ็ดก็สิบสองก็นี่แหละจะอยู่คู่กันแล้ว แล้วส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะ เราก็จะซื้อเลขผิดเราก็จะซื้อเลขผิดบางทีเราไม่ได้ซื้อสองตัวไงเราซื้อแค่หนึ่งสองแต่เราไม่ซื้อสองหนึ่งบางคนซื้อสองหนึ่งไม่ซื้อหนึ่งสองอ่าพอซื้อหนึ่งสองมันออกหนึ่งเจ็ดแบบนั้นนะมันเป็นแบบนั้นตลอดเลยนะคะเราต้องระมัดระวังนะคะอันนี้เป็นคำเตือนอ่า แต่อย่ามาตามเลขพี่ดรแต๋วนะเพราะว่า เพราะว่าพี่ดรแต๋วเห็นแต่ละคนอะ แต่ละคนนะที่เมื่อกี้ไปดูช่องอ่าช่องบ่าวแอมช่องบ่าวแอมนะที่เป็นความฝันของยายบินเดี่ยวอะแต่ละคนก็จะคอมเมนต์ข้างล่างใต้คลิปนะบอกว่าเนี่ยตามยายบินเดี่ยวนะหูยหมดตังค์ไปตั้งเยอะเลยนะอย่าอย่าเอาเลยอะไรนะไม่เอาแล้วแอดอะไรเงี้ยอย่ามาตามพี่ดรแต๋วนะเพราะว่าบอกเลยนะว่าอย่ามาตามเลขเพราะว่าพี่ดรแต๋วอะ ซื้อหวยเป็นไงยังไงก็ซื้อถูกอยู่แล้วแหละเพราะว่าเรารู้วิธีการซื้อแล้วถ้าเรามาตามเลขอย่างที่บอกอ่ะอ่าบางทีเราบอกเลขเราบอกเลขอยู่แค่ตรงเนี้ยแต่เวลาเราซื้อจริงๆอ่ะบางทีเราพลิกอ่าเขาเรียกว่าเรา เรามีวิธีเล่นอ่ะเรามีวิธีเล่นเราสามารถที่จะเอาเงินมาได้ไงแต่ถ้าใครมาตามปุ๊บแล้วมาบอกว่าตามเลขพี่ดรแต๋วนะหูยหมดตังค์หมดตัวนะอย่าให้ได้ยินนะเพราะว่าพี่ดรแต๋วเป็น คนที่แปลความฝันเพื่อสอนตัวเองนะจะผิดจะถูกก็จะสอนตัวเองไงพอสอนตัวเองปุ๊บเราก็มีความรู้ของตัวเองไงเราก็ไม่อยากให้ใครมาตามเพราะว่าถ้าตามอ่ะถ้าตามแล้วเธอ มาเสียสตางค์แล้วเธอมาบ่นนะว่าเนี่ยตามเลขดร.แต๋วแล้วก็เสียสตางค์นะ จะบอกเลยนะอย่ามาตามเลขอ่าถ้าตามแล้วก็แล้วก็ถ้าเสียสตางค์เธออย่ามาบ่นให้ได้ยินนะเพราะว่าไม่งั้นนะจะเอาไปทำคอนเทนต์เล่าจนลูกบวชแหละ ลูกบวชเมื่อไหร่ฉันก็จะเลิกเล่าอ่าแบบนั้นนะอ่าความฝันของยายบินเดี่ยวก็จะบอกว่าเออเนี่ยเหมือนของยายบินเดี่ยวนะเขาก็จะบอกว่าเหมือนแบบไปต่อดอกทองอะ <laughs> ต่อดอกทองดอกทองที่ลงรับจำนำอ่าจำนำนะจำนำเขาบอกว่าอ่าค่าค่าจะค่าต่อดอกทองเนี่ย สามร้อยเขาบอกว่าสามร้อยก็หมายความว่าจำนำเนี่ยก็คือจำยังจำได้ไหม ถึงใคร คนหนึ่งนั่นแหละจำนำอันนั้นก็คือ เลขสามร้อยอ่ะก็คือสามสิบล้านของครูปรีชาอ่าสามสิบล้านของครูปรีชาที่ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบอ่ายังจำกันได้ไหมล่ะอ่ามหากาพย์เลยนะยังจำได้ไหมก็จำถ้าจำได้ก็ เลขที่น่าสนใจนี่แหละตามที่เห็นในภาพนี่เลยตามที่เห็นนะลอกได้เลยนะอ่าลอกได้เลยนะเนี่ยลอกได้ลอกได้อ่าถ้ากลัวก็ลอกให้หมดเลยนะอืมสำหรับคลิปนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ